เมื่อคืนที่ผ่านมานายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เดินทางไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย หรือ NBT ร่วมวงกูรูลูกหนังชื่อดัง ประกอบด้วย บิ๊กจ๊ะ สาธิต กรีกุล โค้ชเตี้ย สะสม พบประเสริฐ และเอก แฟนพันธุ์แท้ฟุตบอล ออกอากาศสดช่วงวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 รอบคัดเลือก ซึ่งมีการแข่งขัน 4 คู่ ทั้งนี้ในช่วงการร่วมรายการดังกล่าว รัฐมนตรีอนุชาได้ทำการวิเคราะห์การแข่งขันระหว่างสโลวาเกียกับสเปนว่า สเปนน่าจะฟอร์มดีกว่า และจะสามารถทำประตูได้ถึง 3 ประตู ขณะที่คู่ของสวีเดนพบกับโปแลนด์ เกมการแข่งขันน่าจะมีความสนุกสูสี แพ้ชนะกันไม่เกิน 1 ลูก ซึ่งผลปรากฏว่าสเปนถล่มสโลวาเกียขาดลอย 5-0 และสวีเดนเอาชนะโปแลนด์ 3-2 ทำให้สวีเดนผ่านเข้ารอบเป็นอันดับ 1 ของกลุ่ม E จากการวิเคราะห์ของรัฐมนตรีอนุชาทำให้บิ๊กจ๊ะ สาธิต กรีกุล ถึงกับยกย่องเป็นอาจารย์แฮงค์ขณะที่รัฐมนตรีอนุชาเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รวมทั้งตนเอง มีความรู้สึกพอใจที่ได้เห็นคนไทยมีความสุข จากการได้ดูการแข่งขันฟุตบอลระดับโลก ซึ่งนายกรัฐมนตรีมีความตั้งใจในการส่งมอบความสุขแก่ประชาชนชาวไทย ให้ได้ชมการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 ฟรีทุกแมตช์จำนวน 51 แมตช์ตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายน ถึง 11 กรกฎาคม เพื่อให้ประชาชนไม่พลาดการแข่งขันนัดสำคัญ พิจิตร กาญจนกุล รายงาน